ยาย ฟุกไปโรงเรียนกันนะครับ
เอาไปเลยติลูก
ครับ
มีเงินไปโรงเรียนบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวฟุกไปกินข้าวอยู่โรงเรียนก็ได้
ยายยายมียี่สิบบาทเอาติดโตไปลูกเอาติดโตไป
เฮ้ยบ่เป็นหยังครับยาย
เออเอาโลนะยายให้ยายให้
บ่เป็นหยัง
เอาไปไว้ถ้าซื้อสมุดดินสอก็ได้ลูกก็ได้เอาไปลูกเอาไปเอาไป
ครับ
เอาเฝ้าไปลูกเฝ้าไปไปมันสิสวยครับ
ไปละครับ
เป็นคนดีนะครับ
เฮ้ยบักฟุก มึงได้เงินไปโรงเรียนจักบาทวะ
ถามเฮ็ดหยัง
เอาบักนี่ มึงกวนตีนกูติ ยายเงินไปโรงเรียนจักบาทเอาแบ่งกูด้วย กูไปซื้อหลอกข่าว บ้ามันก็นี่แม่ มึงกลับมามึงเจอกูแท้ บักสันดาน
แม่ จะมีเงินจักซาวบ่ ไม่ข่อยขอเนี่ย
ไม่หยังมึงจะเอาไปให้ผัวไปซื้อเหล้าอีกเหรอตี
หวีกะบ่ละข่อยสิเอาไปซื้อไข่มาไว้เฮ็ดกับข้าวสู่เจ้ากินอย่าถามหลายเถอะเอามาเอามา
บ่มี กูให้บักฟุกไปโรงเรียนหมดแล้ว
เอาให้บักฟูกอีกแล้วแล้วเจ้าสิไปให้มันเฮ็ดหยัง มันไปโรงเรียนน่ะมันก็มีอาหารกลางวันกินอยู่ ยังสิไปให้เงินมันไปอยู่เนาะ
ก็กูก็ให้ลูกไปโรงเรียนกับพ่อมันได้ซื้อข้าวต้มขนมกินแน่แทนตัว มึงอะเคยให้เงินลูกไปโรงเรียนจักเทียบ่
แล้วเจ้าสิไปให้มันเฮ็ดหยังล่ะข่อยบอกให้ลาออกจากโรงเรียนมาหาเฮ็ดงานซอยแม่การยังบ่ยอมออกจากสิดันทุลังโรงเรียนไปเฮ็ดหยังจบมามันก็ต้องมาเฮ็ดงานก่อสร้างคือเก่า
แล้วสูล่ะแล้วสูสองคนน่ะล่ะคิดบ่คิดสิเฮ็ดงานเฮ็ดการทำมาหากินบ่
โอ้ยแม่ แต่เขาบอกแนวนี่ สิไปบ่ไปมันก็เรื่องของข่อยตัว
อืม
จะได้หาสู้ข่อยกินอยู่ติ
หาบ่หากับเมียมึงอ่ะมาขอเงินกูกินอยู่ ตาพัดว่าได้กับมึงเนี่ยแหละ บ่ทำมาหากินอีหยังเลยหากินแต่เหล้าเมามาหาดาวคนหมดบ้านหมดเมือง มึงบ่ทันหูโตมึงอยู่ตีไปหากินเหล้าอ้อมบ้านโง่ขึ้นมาคนเว้าพื้นแตกสวดสวดอยู่ บ่เป็นตาสแตก
ห่วย เจ้าก็ปากดีแท้ล่ะ แม่เมียซื้อเด้อมันแม่ข่อย
จ้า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 ใจเย็นๆก่อนที่รัก
โอ้ยเนาะ
แม่เจ้าเว้าแบบนี้มันก็บ่ถูกแดกเจ้าสิเว้าเฮ็ดหยังดอกคนในครอบครัวเดียวกันเว้าไปเดี๋ยวก็ผิดใจกัน
กูบ่เคยคิดเลยว่าบักอันเนี่ยน่ะเป็นคนไทยเฮือนเดียวกันกับกู แต่มึงป๋ากับพ่อบักฟูกันน่ะกูบ่เห็นมันพันทำผ้ามึงเฮ็ดทำมาหากินอีหยังเลยบ่มีหยังดีขึ้นเลย
เอา เจ้าก็บอกแนวนี้ข่อยคนครอบครัวเจ้าบ่เจ้าก็ว่าปากดีแท้ล่ะแม่ใหญ่นี่แหม
ใจเย็นๆที่รักใจเย็นๆไปไปไป
ห่วย มึงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูแท้
เจ้ากระไดเนาะ
ใช่เป็นกูผิดหวังในโตมึงซะลิ้นเอ้ย ได้ผัวมึงก็บ่อ่านฝอยเนาะ โอ้ย
ยายเป็นหยังครับ
เฮ้ย ยายเป็นหยังไรบ่ครับ ลุกขึ้นก่อนยาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายเจ็บหลังอีกแล้ว
โอ้ย แล้วสิเอาเขาไปหยังนี่ครับยาย
ยายว่าสิเอาข้าวไปขายพอได้เงินมาใส่จักหน่อย
ข้าสั่นเดี๋ยวผมซอยยกเอง เออฟุก ว่าแต่พ่อกับแม่โตไปไสคือบ่มายกซอยกัน
บ่แม่นพ่อฟุกเด้อพ่อฟุกมีผู้เดียว พูนนอนกกกันอยู่หุ่น
แม่มันนะ ตั้งแต่ว่าตั้งได้ผัวบ่าวซ้ำหน่อยมาเนี่ยมันปล่อยแม่กับลูกถิ่มเลยมันบ่ได้มาสนใจแม่เลย
ผมว่าแม่ไปพักก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเขาให้ผมยกซอยเอง ยายลองไปซื้อยามังกรดำมากินเบิ่งเด้อครับ ไผกินเพิ่นก็ว่าดี แม่ผมซื้อมากิน ตอนนี้เพิ่นก็เซาปวดหลังปวดเอวแล้ว ดีกว่ายายสิปล่อยให้มันปวดเรื่อยๆแบบนี้ครับ
มันแม่นบ่ล่ะล่ะมันแพงบ่ ยายคือบ่มีเงินแท้
มันบ่แพงดอกครับ ยายลองไปซื้อมากินจักกระปุกเบิ่งเด้อ กะซั้น เดี๋ยวผมไปซอยน้องยกกระสอบข้าวก่อน นั่งท่าอยู่นี่เด้อยายอย่าไปไสเด้อ
ครับ
แม่ เจ้าเอาเขาไปขายติ เจ้าคือไปขายหน่อยแท้มันสิได้จักบาท
เอามึงสิให้กูเอาไปขายเหมิดพุ่นติสิบ่จงไว้ถ่ายกินบ่
เอาจั่งซี้บ่ล่ะแม่ เจ้าก็พอมีนาหลายไร่อยู่ เฮาแบ่งไปขายจักไร่สองไร่บ่ เจ้าว่าดีบ่
มึงสิขายมาเฮ็ดหยัง
ข้อยว่าสิเอาเงินไปซื้อรถมอไซค์เอาไว้ขี่ไปหันมานี่มันสิได้สะดวกสบายบ่ต้องไปหายืมเงินอื่นเขาเนาะๆๆ
บ่บ่บ่ กูสิจงไว้ถ่าลูกหลานกู
เจ้าสิไปให้มันเฮ็ดหยัง อีกจักหน่อยเจ้าก็ต้องให้ข้อยข้อยเป็นแม่มันเดี๋ยวข้อยสิแบ่งให้มันเอง
บ่บ่บ่มึงอย่ามาเว้าอยู่นี่ไปไปหนีหนีหนี แล้วมึงหักหลายเนาะหักผัวมึงมึงสิมาส่วนกูขายหน้าไปหาให้ผัวมึงกินบ่
ยาย ยายจ๋า ฟุกมาแล้วฟุกซื้อยามังกรดำมาหายายน้ำ ยา
มาแล้วติลูก ไปขายเขาได้เงินจักบาทล่ะมาให้แม่เบิ่งแหน่
บ่ เงินนี่เป็นเงินของยายฟุกบ่ให้ฟุกจะเอาให้ยาย
โอ้ยเอามาให้แม่เดี๋ยวแม่สิเอาไปให้ยายเอง เอาแล้วมึงซื้ออีหยังมานั่นน่ะซื้อมาอีหยังเปลืองเงิน
ก็ยายแล้วปวดหลังฟุกก็เลยซื้อยามาให้ยายกิน
โอ้ยมึงนี่ก็ได้ ยังบ่ได้บอกนี่ซื้อดีคัก
อย่างมึงนี่ก็ถูก ป้าดเถ่า เจ้าหญิงขึ้นมาเสียหลายแท้ ไม่ขอเลยจักลอยดู
เออเอาไป
บ่ได้เด้อนี่มันเงินยาย
เอาบักฟุก มึงไม่เป็นหายังวะ
เออเอาหน้าฟุก เอามานี่แค่ร้อยเดียวเอง ให้พอบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้เอาที่รักอยากได้หยังก็ไปซื้อเอาเด้อ
เจ้าเอาไม่ค่อยเอา
เอามานี้ นี่มันเงินยาย บ่แม่นเงินแม่กับเงินน่ะแม่น แม่กับน้าแม่นอยากได้เงินคือบ่ไปหาเฮ็ดงานเอา
บักฟุก มึงเข้ามาเว้าแบบนี้มึงเป็นลูกกูเด้อ กูบอกให้มึงลาออกจากโรงเรียนไปหาเฮ็ดงานมาหาเงินซอยกูนี่มึงคือบ่ไป มึงเป็นไผมึงคือกล้ามาสั่งมาสอนกูกูเป็นแม่มึงเด้อ
มีแม่แบบนี้ผู้ใดสิอยากเลี้ยงวะ
บักฟุก
เอาเอานั่นเฮ็ดหยังกันน่ะเฮ็ดหยังกันน่ะมึงเฮ็ดหยังหลานกูอีเล่น มึงฆ่าหลานกูอีกแล้ว ว้า มันเป็นยังไงกันกระดอกกระเดียเถอะโอ้ยอีลูกสัวเอ้ย มึงสมาคือยังบังคับแต่น่าบังคับลูกกูน่ะนะ เอาใส่ละลูกเงินน่ะ
อยู่นะแม่
เอามาเอามาเงินน่ะ
บ่ให้แล้วเนาะนี่มันก็เงินข่อยคือกันหน้าข่อยก็ซอยเจ้าเฮ็ดเจ้าสิมาเอาเขาไปขายเอาเงินมาใส่ผู้เดียวจังสั่นติ
เอามาเอามา
วิ
ก็กลัวไว้ถ่ายลูกมึงอันตัวลูกมึงสิต้องไปโรงเรียนกลัวไว้ถ่ายลูกไปโรงเรียน
บ่ได้ดอก ข่อยก็บอกแล้วว่าบ่ต้องให้มันบอกให้มันไปลาออกสิเรียนไปเฮ็ดหยังเรียนไปก็เสียเวลาซื่อๆอีกตั้งหลายปีก็สิเรียนจบเสียเวลาซื่อๆ
ก็มันอนาคตฟุกฟุกอยากเรียน
มึงสิเรียนไปเฮ็ดหยังเห็นแก่โตที่สุดบอกให้ลาออกลาออกมาเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่เห็นบ่พ่อกับแม่ลำบากส่ำใดนี่
เออ ขันมึงเว้าแบบนี้น่ะมึงบ่ส่งกูส่งเองหลานกูอ่ะกูสิส่งให้มันจบเลย ไปมึงไปอยู่น้ำผัวมึงเลยบ่ต้องมาอยู่น้ำกูขันสิเว้าแบบเนี่ย
โอ้ย
กูเลี้ยงเอาก็ได้หลานน่ะ
เจ้าคิดว่าข่อยอยากอยู่คักติฮะ มึงจำคำนี้ไว้โลด กูสิบ่มาเหยียบเฮือนหลังนี้อีก มึงจำคำนี้ไว้
มึงจะไปน้ำผัวมึงก็ไปเลยกูอยู่กับหลานกูก็ได้มึงมาอยู่น้ำกูบ่ได้หยังดีเลยมิแต่มาล้างมาผานกู ไปเลยไปอยู่น้ำกันเลยสองคนผัวเมียสูน่ะไม่ต้องมาอยู่น้ำกู ไป
ที่รัก ข่อยไปน้ำ
ไปเลยหลานผู้เดียวกูเลี้ยงเองก็ได้ ไปลูก อยู่นำยายก็ได้ยายส่งเสียเองเรียน ว่าตลาดตั้งใจเรียน มันมักผัวกินเหล้ามันไปเลยแม่มึงอ่ะ ไป เป็นยังไงล่ะลูกคือเขาตีน่ะนะ ฮะ
ฟุกบ่เป็นหยังดอก
สร้างมันลูกปล่อยมันไปเลย มันบ่ได้หักแม่มันบ่ได้หักลูกมันหักผัวมันหลายกว่าปล่อยมันไปเลย ให้มันไปตายนำผัวมันเลย อยู่กับแม่ อยู่กับยายนี่ก็ได้ลูกเดี๋ยวยายจะดูแลหลาเอง เฮาอยู่กันสองคนก็ได้ลูก
ยายบ่ต้องห่วงเด้อ บ่ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดฟุกบ่ถิ้มยายแท้แน่นอน อันนี้ ฟุกซื้อยามาหายายแล้ว ยายฟ้าวกินเด้อ สิได้เซาปวดหลังไวไว
ขอบใจลูกขอบใจ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อ ถึงแม่มึงบ่ดีแต่ว่าลูกมึงก็ยังดีอยู่ อยู่กับยายยายสิส่งเสียหลานเรียนเอง ขอบใจหลายๆลูกขอบใจหลายๆ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาทย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำนะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสม